สวัสดีครับผมลิกกี้บะหมี่เย็นตาโฟนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฉลองครบ100 sub เมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็เลยไปแล้ว 110 sub นะครับ เนื่องจากเราจะฉลอง 100 sub กันนะ เราจะทำ Q&A ขึ้นมาประมาณ 20 วิเนาะ
Okay.
เดี๋ยวใครที่อยากจะถามคำถามอะไรผม 20 วิผมจะปล่อยให้ท่านผู้ชมนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฉลองกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงจุดมุ่งหมายของเราที่เราจะฉลองกันแล้วนะครับ
อย่าเอาลง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ร้านกันเลยนะครับ ที่นี่นะครับก็คือเทสโก้โลตัสจังหวัดตากนะครับ เราก็จะมากินกันที่นี่นะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Tesco Lotus นะครับ
Okay.
เราก็เดินจะมาหาซื้ออะไรเล่นนะครับ นี่เรามากันสองคน เราจะซื้ออะไรกัน สรุปแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ซื้ออะไร
เพราะ
นอกจากเดินไปเปล่า
ให้พอออกมาข้างนอกร้อน
ๆ เพราะเราหาอะไรไม่เจอเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ต่อไปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศงานกันเลยเนาะ
ทำไมกล้องมันมืดจังวะ
ปิดแสง
เอ้ามันมีน้ำอยู่ข้างล่างด้วยตอน อยากจะระเบิดกันที่หลัง
เจ้างานต้องให้ได้คอนเทนต์
มันได้ใช้ร้านเดิมไหมวะ
ไม่คนละร้าน
ได้เลยจ้า
เอาละครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับคอนเทนต์ ฉลอง100 sub นะครับ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ปิดกล้องเลย